เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง ทำทุกอย่างเป็นไปได้ในทุกวัน The Power of Possibilities King Power ชอบของอร่อยต้องชอบไทยทิปช็อปได้แล้ววันนี้ผ่านทางช่องทางออนไลน์และร้านค้าชั้นนำ เดินทางอุ่นใจ ปลอดภัยไปกับกรมทางหลวง อย่างที่ทราบกันดีครูทองใสเปิดบ้านเป็นศูนย์การเรียนรู้ด้านเกษตรอินทรีย์ให้ผู้คนได้เรียนรู้กันอยู่แล้ว แต่การเป็นครูสอนทำบัญชีนั้นมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับผม
ความเป็นมาของการได้เป็นครูบัญชีอาสาก็เป็นอาชีพที่ภาคภูมิใจ คือเราได้ช่วยตัวเราแล้วก็เพื่อนร่วมอาชีพเพื่อนที่ทำเกษตร คือเมื่อปี 2559 ปีนั้นเป็นภัยแล้งหนัก มันเป็นโครงการช่วยเหลือภัยแล้ง ของ รัฐบาล เขามีการเปิดศูนย์ เขาเรียกว่าสพก.คือศูนย์เรียนรู้เพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตสินค้าเกษตรเป็นปีแรกของการเปิดศูนย์การอบรมกับเกษตรกรที่เจออุทกภัยแล้ง พอคนมาอบรมที่นี่จะเป็นศูนย์อบรมวันละ200กว่าคน อบรมอยู่2 เดือนเต็มๆเลยหาอาสาสมัครเป็นครูบัญชีอาสาซึ่งเกษตรกรนะเนาะอยากให้มาดูตัวเลข มันก็ยาก จับพลัดจับผลูเราก็พอรู้ คืออบรมมามั่งคือรู้จักการจดบันทึกบ้างอะไรบ้างพอเข้าไปที่แรกก็เรียนด้วยกันเกษตรกรทั้ง200ท่านก็เรียนด้วยกันทั้งหมด คนที่เข้าใจง่ายแล้วคนไม่ใช่ว่าคนทำได้เขาก็ไม่เป็นก็มีนะ ที่มีจิตอาสาว่าเปลี่ยนตัวเองแล้วจะเปลี่ยนคนอื่นได้ไหม หาใครก็ไม่มี แม่ก็ขอสมัคร ด้วยความเต็มใจ ตัวเองอะ ทำไม่ได้ว่าทำได้ดีและทำประสบความสำเร็จนะ ก็ทำได้แบบนี้คุณจะเรียนก็ได้นะคุณจะไม่เรียนก็ได้ เอาอะไรเป็นตัวชี้วัดคือเอา รูปธรรมตัวเองทำมาแล้ว มีการวางแผนมีการจดบันทึกมีการจดว่า ช่วงไหนเราซื้อปุ๋ยซื้อยาอะไรแล้วก็เอามาให้เขาฟังพอได้เข้าไปอบรมการทำเป็นครูบัญชี ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะได้เป็นเลยนะเขาก็มีโครงการอบรมครูบัญชีให้เราเข้าใจมากขึ้นว่าการจดบัญชีน่ะจะจดในช่องไหน แล้วก็อันนี้เป็นรายรับอันนี้หรือเป็นรายจ่าย มันต้องรู้ ซื้อมาคือรายจ่าย เอาเงินไปฝากนะคือรายจ่ายนะไม่ใช่รายรับนะเงินของเราไปฝากธนาคารนะคือรายจ่ายเหมือนกันอย่างเราไปซื้ออุปกรณ์การเกษตรเช่น เครื่องพ่นยาตัวใหญ่ๆราคาหลายบาทอะราคาเป็นหมื่น เราก็คำนวณว่าเครื่องพ่นยาตัวนี้จะใช้ได้กี่ปี ถ้าใช้ได้5 ปีแล้วก็5หารสมมติซื้อมา 10,000 เอา5หาร ได้ 2,000 แล้วก็จดรายจ่ายเราลงปีละ 2,000 พอแต่ต้องจด5 ปีนะ เราถึงจะรู้ความคุณค่าของการใช้เครื่องจักรในการเกษตร ถ้าใช้มากกว่า5 ปีนั้นคือกำไรเรา แต่เราลงทุนที่5 ปีเราใช้ได้10 ปีอีก5 ปีคือกำไรอันนี้คือการจดบันทึกการจดบัญชีฟาร์ม มันมีกำไรแบบนี้ แล้วก็มันมีต้นทุนทำไมถึงรู้ว่าต้นทุนต่ำปีนี้เราลงทุนอะไรมาก เราจะได้เอาการจดปีนี้มาเปรียบเทียบปีต่อไปได้เราใช้ปุ๋ยอะไรมาก เราลดได้ไหมเพื่อลดต้นทุนเพื่อประหยัดถ้าเราลดเราเอาตัวอื่นเสริมไหมเพื่อราคาต่ำกว่าตัวนี้เนี่ยคือการจดบัญชีแล้วก็เอามาเปรียบเทียบการลงทุนในครั้งหน้า มันจะได้ประหยัดเซฟลงเรื่อยๆปีนี้ราคาของเป็นไงเราจะรู้เลยการจดบันทึกแต่ละปีของเราในช่วงนี้นะเดือนนี้ปีที่แล้วมังคุดโลละ50แต่ปีนี้โลละ100อันนี้คือกำไรของเราแล้วเราลดต้นทุนจากปีที่แล้วมาปีนี้น้อยนิดนึงแต่ผลผลิตเราเพิ่มขึ้นแต่ขายได้แพง อันนี้คือการวางแผนแล้วก็คือการบันทึก แล้วเรารู้ว่าทำแล้วได้กำไรจริงไหมทำแล้วเรา พลาดตรงไหนเราจะควรไปแก้ไขจุดนั้น ก่อนอื่นเราก็เอาคนในครอบครัวเราก่อน ครอบครัวคือสมาชิกของรายกลุ่มเราอ่ะ50 60 คน80 คนน่ะเราต้องทำให้เขารู้ไม่ใช่ว่าไปบอกสอนคนอื่นแต่ตัวเองไม่เคยทำสอนได้ตัวเลขพูดได้ในตำราน่ะใครก็พูดได้ ในตำราพูดได้แต่ต้อง ดูสอนนะ แต่ แม่นี่ไม่เคยดูสอนแม่จะจดบันทึกแล้วก็จำแล้วก็นำไปปฏิบัติ พอทำได้ผลก็ชวนเขามาดู คืออะไรดูตัวเลขของเราในสมุดแล้วก็ดูในแปลงของเรา เราทำได้จริงไหม เราอย่างทำน้ำหมักต้นทุนเท่านี้นะทำแล้วเราขายได้เท่านี้นะ เนี่ย ในสวนเรามีดูของของเราดูบัญชีเราดูตัวเลขแล้วดู ความเปลี่ยนแปลงของชีวิตเราแต่ละปีไม่ใช่ว่ามีกำไร แต่เป็นหนี้ มหาศาล มีกำไรเราต้องไปใช้หนี้ลดหนี้ไม่ใช่ว่ามีกำไร ไม่มีอะไรเลยอันนี้คือองค์ประกอบที่จะสอนคนอื่น ความกล้าของที่หักดิบตัวเองหักจากเคมีมาเป็นอินทรีย์คือเป็นความกล้าที่แบบ อยากเปลี่ยนแล้ว อยากเปลี่ยนไปใน แบบใหม่ อย่าถ้าเราคิดถ้าจะทำถ้าเราไม่กล้าเราก็ไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าคิดแล้วทำผิดช่างมัน มันทำใหม่ได้ เหมือนเราทำข้อสอบผิดเราก็ไปแก้ใหม่ได้ อันนี้คือการทำแล้วจะประสบความสำเร็จเราต้องกล้าคิด กล้าพูดกล้าทำพอทำสำเร็จเราไม่ต้องเก็บไว้คนเดียวมันจะตายไปกับตัวเราทำสำเร็จเราก็บอกต่อ บอกต่อไปให้คนที่สนใจนะไม่ใช่บอกต่อไปตามอากาศ เราต้องดูเป้าหมายของเราด้วยว่า ทำแล้วเราจะสืบทอดให้คนไหน ที่จะต่อแล้วก็ได้สัก 5% ก็ยังดีเอา1 ใน 100เราสอน100 คนเราเอาเป้าหมายแค่คนเดียวอันนี้คือความสำเร็จของเราค่ะ เราจะลองก้นหลุมด้วยไตรโคเดอร์มา วิธีดูแลเราจะใส่ปุ๋ยหมักหรือปุ๋ย อินทรีย์ที่เรามีอยู่แล้วใช้กับมังคุดใช้กับเงาะ